รอยไทยไอเดีย
สวัสดีครับผมอดัมกับรอยไทยไอเดียนะครับอดัมเป็นคนที่ไม่ชอบทำอะไรที่มันยุ่งยากนะครับชอบทำอะไรที่มันเรียบง่ายนั่นแหละนะครับดังนั้นวันนี้เอาแรปมาทำนะครับไม่ใช่แรปแบบ I said a hip hop the hip it the hip it to the hip hip hop ไม่ใช่นะครับแรปแบบห่อนั่นแหละนะครับดังนั้นนะฮะเรามาทำแรปแบบสไตล์ไทยๆนะครับดูนะครับว่ามันจะออกมายังไงครับ โอเควันนี้จะเป็นแรปแกงแดงนะครับหมูกรอบมะเขือย่างนะครับเดี๋ยวเรามาเปิดไฟก่อนนะครับ นี่นะครับหมูกรอบนะครับใช้หมู3ชั้นนะครับเอาไปต้มนะครับเสร็จแล้วเอาไปทอดต่อนะครับเสร็จแล้ว หน้าตาเป็นแบบนี้แหละนะฮะโอเคกระทะร้อนแล้วนะครับ เอาหมูกรอบใส่ลงไปเลย ตามด้วยรอยไทยแกงแดงนะครับ อันนี้ก็พอครับ คลุกเคล้านิดนึงนะฮะ โอเคเสร็จแล้วใส่มะเขือย่างนะครับ มะเขือย่างเนี่ยก็ช่วยในเรื่องการบำรุงหัวใจแล้วก็ในระบบขับถ่ายด้วยครับ โอ้โหเมนูนี้ง่ายนะครับง่ายนิดเดียวนะครับเดี๋ยวเรามาจัดจานกันเลยดีกว่านะครับปิดไฟก่อนนะฮะ วันนี้เราใช้แป้งตอร์ติยานะครับหรือสำเนียงอเมริกันจะเป็น tortilla นะครับแต่จริงๆแล้วอันนี้เป็นอาหารเม็กซิกันนะฮะแล้วอดัมจัดจานแบบสไตล์ของอดัมนะครับอาจจะดูพิสดารสักหน่อยนะครับแต่ไม่เป็นไรทำให้มันดูสวยนะฮะเริ่มด้วยผักกาดแก้วนะครับใส่ลงไปนะฮะ ชิ้นเล็กๆก็ได้นะครับ โอเคเสร็จแล้วก็เอาหมูกรอบกับมะเขือย่างนะฮะใส่ลงไปนะครับ มะเขือย่างอีกสักอันนะฮะ โอเค ต่อด้วยใบมะกรูดนะครับ ต่อด้วยพริกชี้ฟ้านะครับ แล้วก็ใบโหระพานะครับ โอเค เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับแรปแกงแดงหมูกรอบมะเขือย่างของเราในวันนี้นะครับ นี่นะครับเวลาที่เราทำอาหารกับรอยไทยไอเดียเนี่ยชอบออกแบบให้มันสวยงามอย่างนี้นะครับ จะได้ดูน่าทานนะครับ จะได้มีดีไซน์ที่เท่แบบนี้นะครับ แถมยังอร่อยกับรอยไทยแกงแดงด้วยนะครับ อย่าลืมติดตามอดัมกับรอยไทยไอเดียคราวต่อไปนะครับ คราวนี้ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
รอยไทยไอเดีย
Ampolfood The Healthy Taste.